อย.ออกมาเตือนแล้วนะคะ ว่าสมุนไพรตัวดังที่มีขายตามทั่วไปเนี่ยมีสารอันตรายนะคะ พบว่ามีสารแปลกปลอมผสมอยู่ด้วยและตอนนี้นะคะ สั่งให้หยุดจำหน่ายแล้ว เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ นายแพทย์วิทิตเลขาธิการของอย.นะคะ ได้เผยว่าทางอย.นะคะ ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภค ถึงอันตรายจากการใช้ผลิตภัณฑ์ ยาเก๊กคูใครเคยใช้ จึงได้ทำการสุ่มตัวอย่างทั้งหมด 7 อย่างนะคะ แล้วก็ส่งตรวจ พบว่าในสมุนไพรในนั้นนะคะ มียาที่แปลกปลอมเพิ่มเข้ามาค่ะ และเป็นยาที่รักษาในเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีชื่อว่าซิเดนาฟิลและทาดาลาฟิล ซึ่งยาเหล่านี้นะคะ เป็นยากลุ่มพิเศษค่ะ ที่จะต้องออกโดยแพทย์หรือว่าควบคุมทางแพทย์เท่านั้น จะบอกเลยว่ามันอันตรายมากๆ ซึ่งอาการข้างเคียงสำหรับทุกคนที่กินแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ปวดหัวแล้วก็มองเห็นผิดปกติ ความดันในลูกตาสูงขึ้น บางคนอาจจะถึงการสูญเสียการได้ยินเลยนะคะ ยิ่งถ้าใครมีโรคประจำตัวแล้วนะคะ ทานไปเนี่ยอาจจะตุยได้เลยนะ ใครที่ยังกินอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหยุดเลยนะคะ เห็นคลิปนี้แล้ว หรือว่าถ้าใครที่คิดกำลังจะซื้อกินนะคะ ก็หยุดเช่นกัน เพราะว่าตอนนี้เขาสั่งให้หยุดขายแล้วนะ แต่ถ้าใครมองหาสมุนไพรที่ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศแบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็กินในระยะยาวได้ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ไม่มีสารใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ พี่นุชแนะนำเซตนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยสำหรับชุดนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหลั่งเร็วค่ะ